สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 16 พฤษภาคมค่ะ หลายข่าวทยอยเข้ามายืนยันว่าสถานะลงทุนที่เราเน้นกำลังปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ Hedge Fund Manager ชื่อดังอย่างคุณพอล ทูดอร์โจนส์เชื่อว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยจบแล้ว ชี้ CPI ปรับตัวลง 12 เดือนติดต่อกันซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อน และคาดว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ PBOC ค่ะยืนยันจีนมิได้เผชิญภาวะเงินฝืดหรือ deflation พร้อมคาดว่าเศรษฐกิจจะ rebound อย่างแรงในไตรมาส 2 เพราะฐานต่ำจากปีที่แล้วซึ่งโดนล็อกดาวน์ รายงานนโยบายการเงินรอบไตรมาสของธนาคารกลางจีนระบุอีกว่าไม่มีข้อมูลพื้นฐานที่บ่งชี้ปัญหาเงินเฟ้อหรือเงินฝืดในระยะยาว แต่ยอมรับว่าเงินเฟ้อผู้บริโภคจะยังคงต่ำต่อไปในไตรมาส 2 เพราะ demand ไม่เพียงพอ นอกจากนี้ PBOC รับรู้ความท้าทายหลายประการอาทิ ผลพวงจากวิกฤตโควิด ภาวะว่างงานของคนหนุ่มสาว การบริโภคฟื้นตัวไม่สม่ำเสมอ อุปสรรคที่เอกชนจะลงทุนตามภาครัฐ ตลอดจนเศรษฐกิจโลกชะลอ ดังนั้นค่ะ ทางการจีนจะพยายามกระตุ้น demand ในประเทศ โดยรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตและระดับราคาต่อไป เมื่อวาน PBOC คงดอกเบี้ย Medium Term Lending Facility หรือ MLF ไว้ที่ 2.75% ในมาตรการอัดฉีดสภาพคล่องระยะปานกลาง 1 ปี วงเงิน 125,000 ล้านหยวน ขณะมีเงินครบอายุเพียง 100,000 ล้านหยวน จึงเป็นการอัดฉีดสภาพคล่องสุทธิ 25,000 ล้านหยวนผ่านเครื่องมือดังกล่าวค่ะ โดย PBOC อัด MLF เพิ่มขึ้น 6 เดือนติดต่อกันแล้ว กระทรวงพลังงานสหรัฐประกาศแผนซื้อน้ำมัน 3 ล้านบาร์เรล กลับคืนคลังสำรองยุทธศาสตร์หรือ SPR พร้อมตั้งเป้าเติม SPR ให้กลับไปอยู่ที่ระดับเดิมก่อนคุณไบเดนใช้มาตรการบิดเบือน supply เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งหมายถึงการซื้อคืนน้ำมันกว่า 200 ล้านบาร์เรล นับจากนี้จนถึงสิ้นปี 2027 นักกลยุทธ์ KTAM ย้ำมุมมองตามบทความ Higher for Longer คอลัมน์ KTAM Focus เมื่อวันอาทิตย์ค่ะ ชี้ระยะถัดไปนักลงทุนในตลาดน่าจะจำนนต่อความจริง ดอกเบี้ยไม่ลงสักที ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนตัวเล่นหรือ rotation หมุนเงินลงทุนออกจาก disinflation assets และ recession assets มาเข้าทาง positions ของเรามากยิ่งขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ โดยเรายังคงมุ่งลงทุนสินทรัพย์ในตลาดที่ผ่านการปรับฐานลึก ระดับราคายังถูก กำลังเริ่มฟื้นตัวตามวัฏจักรด้วยแรงกระตุ้นจากนโยบายรัฐ คาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเป็นหลัก มีปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตระยะยาวโดดเด่น ประกอบด้วย 7 กองทุนในตลาดโภคภัณฑ์ จีน และเวียดนาม ได้แก่ KT Energy KT Oil KT Mining KT China KT A Shares KT China Bond และ KT เวียดนามค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เริ่มที่ Set Index ปิดที่ 1,541.38 จุด ลบ 1.28% มูลค่าการซื้อขาย 18,382 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรง รับแรงกดดันขายหุ้นในกลุ่มพลังงาน พร้อมกันนั้นยังมีแรงขายในหุ้นกลุ่มสื่อสารและหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเพื่อทำกำไร รวมถึงขายหุ้นที่ผลประกอบการไตรมาสแรกออกมาไม่ดี สร้างความผิดหวัง ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 46,447 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.18% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.03% ค่ะ ส่วนฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 76 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบ จากปัจจัยสำคัญเกี่ยวกับความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้ง ส่วนฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นกลุ่มส่งออกอย่างคึกคัก หลังจากเงินเยนอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งความหวังที่ว่าผลประกอบการของบริษัทญี่ปุ่นจะออกมาแข็งแกร่งเกินคาด นิกิปิดไปที่ 29,626.34 จุด บวก 0.81% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดพุ่งขึ้นค่ะ ขานรับข่าวธนาคารกลางจีนอาจฉีดเงินเข้าสู่ระบบธนาคาร และตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลาง ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของจีน ซึ่งรวมถึงการผลิตภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนเมษายน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,310.74 จุด บวก 1.17% ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์ค่ะ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน หลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตลดลงสู่ระดับต่ำกว่าการคาดการณ์ ซึ่งทำให้ตลาดกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ระหว่างประธานาธิบดีคุณโจไบเดนและผู้นำสภาคองเกรส ดาวโจนส์ปิดที่ 33,348.60 จุด บวก 0.14% S&P 500 ปิดที่ 4,136.28 จุด บวก 0.30% และ NASDAQ ปิดที่ 12,365.21 จุด บวก 0.66% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์ค่ะ ขณะที่นักลงทุนประเมินความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องเพดานหนี้ของสหรัฐ และการเลือกตั้งรอบ 2 ในตุรกี รวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจ ซึ่งจะบ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจโลก CAC 40 ปิดที่ 7,418.21 จุด บวก 0.05% DAX ปิดที่ 15,917.24 จุด บวก 0.02% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,777.70 จุด บวก 0.30% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังมีรายงานว่าดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ นอกจากนี้ค่ะ นักลงทุนยังกังวลเกี่ยวกับปัญหาเพดานหนี้ซึ่งอาจทำให้สหรัฐผิดนัดชำระหนี้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบบริษัทตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 1.5% ปิดที่ 71 ดอลลาร์ 11 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับปัจจัยหนุนจากแนวโน้มอุปทานน้ำมันตึงตัวในแคนาดาและทั่วโลก อย่างไรก็ดีนะคะ ความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐ ได้สกัดแรงบวกในตลาด ส่วนฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 1.4% ปิดที่ 75 ดอลลาร์ 23 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาความคืบหน้าในการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ระหว่างประธานาธิบดีคุณโจไบเดนและผู้นำสภาคองเกรส โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวก 0.14% ปิดที่ 2,022 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ